ค่ะสวัสดีคุณผู้ฟังและน้องๆเยาวชนที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ พบกับนิทานกฎแห่งกรรมอีกแล้วนะคะ เรื่องเล่าในประสบการณ์กรรมนะคะ ที่ใครหลายคน ได้ก่อเอาไว้ และเขา ก็จะเป็นผู้รับผลกรรมนั้นสืบไป ตัวอย่างนิทานกฎแห่งกรรมวันนี้นะคะน้องๆ จะเป็นเรื่องราวของคนที่ผิดศีลในข้อที่3นะคะ การประพฤติผิด ในสามีภรรยาลูกเมียของผู้อื่นนั้น บาปกรรมตัวนี้เองนะคะ จึงได้ชักนำให้ชีวิตของชายหนุ่มผู้นี้ จะต้องมีอันเป็นไป ในที่สุด ไปฟังเรื่องราวของเขากันค่ะ เสียงหวูดรถไฟ ที่ได้ดังขึ้นในแต่ละช่วงเวลาของวัน ได้สะท้อนก้องอยู่ในใจชายหนุ่ม ที่เอาแต่นั่งมองออกไปนอกหน้าต่าง เขาอยากทำมากกว่านี้ เดิน วิ่ง หรือว่ากระโดดโลดเต้นไปรอบๆบ้าน พุ่งตรงไปยังทุ่งท้องนาอันเขียวขจี แล้วก็กว้างใหญ่ไพศาล แต่เขาทำไม่ได้ มันไม่ใช่เพราะว่าอาการป่วยใดๆหากนั่นเป็นเพราะว่าขาของเขาขาดทั้งสองข้าง ที่จะพาเขาเดินวิ่งหรือว่ากระโดดตามความปรารถนาของหัวใจ และที่สำคัญ เขาขาดหัวใจของนักต่อสู้ โชคเอ้ยมากินข้าวกับพ่อมา ผู้เป็นพ่อได้ร้องเรียกลูกชาย ที่เอาแต่นั่งสลดมองท้องฟ้า โชคไม่ได้ร้องตอบพ่อในทันที เขาไม่อยากพูดกับใคร ไม่อยากพบไม่อยากเจอใครทั้งนั้น เขาไม่อยากทำอะไร นอกจากนั่งอยู่ตรงนี้ ตรงข้างหน้าต่าง ราวกับว่า มันเป็นการลงโทษตัวเอง ที่ทำความผิด ทำบาปเอาไว้ ในอดีตที่ผ่านมาแล้ว กินในห้องนี้ก็ได้นะ มากินกันลูก บังออนน่ะมันทอดไข่เจียวดอกสโหนกับตำน้ำพริกขี้กาที่เองชอบมาให้นะ พอได้ยินชื่อของบังออนเท่านั้น โชคถึงกับทำหน้านิ้วคิ้วขมวดขึ้นมาทันที พ่อกินไปก่อนเถอะผมยังไม่หิวเลย ว่าจะอาบน้ำซะหน่อย เมื่อรู้ว่าลูกอยากอาบน้ำ พ่อคำนับจึงได้รีบจัดการเตรียมน้ำให้ ก็ลืมไปเลยว่าตัวเองกำลังจะกินข้าว พ่อ พ่อไม่ต้องทำให้ผมหรอกนะเดี๋ยวผมจัดการเองได้เขาพูดด้วยน้ำเสียงแสดงความหงุดหงิด แต่ว่าคำนับ รู้ว่าลูกชาย ไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นจริงๆ โชคเดินไม่ได้เขาค่อยๆกดก้นมุ่งหน้าไปที่ห้องน้ำ ตอนแรกนึกว่าเขารำคาญตัวเอง ทำอะไรก็ขัดไปหมด จะทำโน่นทำนี่ก็ไม่ได้ดั่งใจ หลังๆมานี้ เขาเริ่มทำตัวเป็นคนพิการที่คล่องแคล่วได้อย่างถนัดถนี หลังจากที่ลูกชายเข้าห้องน้ำปิดประตูแล้ว น้ำตาผู้เป็นพ่อ ที่ได้ถูกอัดอั้นไว้ภายในดวงตาเศร้า ถึงกับทะลักล้นออกมา เขาสงสารลูกมากๆไอ้นับไอ้นับโว้ย เสียงย่ามานี มาตะโกนร้องเรียกตรงหลังบ้านคำนับรีบออกไปหา นี่ไม่คิดจะเข้าทางหน้าบ้านเลยใช่ไหมแม่ คำนับเรียกหญิงชราผู้นี้ว่าแม่ เพราะนางเป็นเพื่อนสนิทในกลุ่มแม่เขานั่นเอง ข้าก็มาทางประตูหลังตั้งแต่เองยังไม่เกิด คิดจะให้ข้าเปลี่ยนตอนใกล้จะลงโลงเองอย่าได้หมายเลยนะ แล้วเนี่ยไอ้โชคมันเป็นยังไงบ้างล่ะ นางออนน่ะมันอยากจะมาหาแต่ก็ไม่กล้า บังออน เป็นหลานสาวแท้ๆของย่ามานี จะว่าไปแล้ว สองครอบครัวนี้ ก็อยากให้ดองกันมาตั้งแต่แบบเบาะ โชคอายุมากกว่าบังออนเพียง2 ปี เรียนหนังสือต่างกันเพียงชั้นปีเดียวทั้งคู่แทบไม่ค่อยได้พูดคุยกันเลย ยิ่งตอนโตเป็นหนุ่มเป็นสาวยิ่งแล้วเข้าไปใหญ่ พวกเขา ไม่แม้แต่สบตากัน จะมีก็แต่เพียงบังออน ที่ชอบแอบมองชายหนุ่มรุ่นพี่จนถูกจับได้หลายครั้ง ออนน่ะมันเพิ่งเอาอาหารมาส่งเมื่อตะกี้ ย่ามานีพยักหน้ารับรู้ ไอ้ลูกของฉันน่ะ มันยังคงเสียใจอยู่อ่ะ มันรับสภาพตัวเองได้แล้วล่ะ แต่ยังคงไม่อยากสู้หน้าใครคงต้องรออีกสักพักนะย่า ผู้สูงวัยพยักหน้ารับรู้อีกครั้ง เหตุการณ์พลิกผันที่ทำเอาหนุ่มหล่ออนาคตไกลอย่างโชคเกือบชะตาขาด มันได้ผ่านมานานเกือบปีแล้ว เธอรอวันที่เขาทำใจได้ แต่ก็ไม่มีทีท่าว่าจะถึงวันนั้นเสียที นางชะโงกหน้าเข้าไปในบ้าน แล้วนี่มันไปไหนซะล่ะ อาบน้ำอยู่น่ะ อยู่แต่ในห้องสินะ คราวนี้ ถึงฝ่ายที่โชคพยักหน้าบ้าง โชคได้พยักหน้าอยู่ในห้องน้ำ เพราะว่าเขาได้ยินคำพูดของพ่อเขาและย่ามานี ชายหญิงสองวัยแล้วเขาก็รับรู้ได้ ว่าคนทั้งสองนั้น ห่วงใยตนมากมายเพียงไหน โชคน้ำตาคลอแล้วก็ย้อนกลับไปคิดถึงวันวัยในอดีต ทีละฉาก ทีละตอน เธอแอบดูเราทำไมเนี่ย โชคในวัย16ปีได้ถามสาวน้อยบังออน ซึ่งอยู่ในวัย14ปี ฝ่ายที่ถูกถาม ได้พยายามเดินหนีแต่ถูกขวางไว้ ว่าไงเราถามเธอทำไมถึงไม่ยอมตอบเฮ้หรือว่าอาย อายแน่ๆอะไรกันทำไมต้องอาย ทีมาแอบดูเราตั้งนานนะไม่ยักจะอาย บังออนที่ถูกกดดันมากเข้า ทำหน้าบอกบุญไม่รับ จนท้ายที่สุด ก็ร้องไห้โฮออกมา โชคตกใจทำอะไรไม่ถูก แล้วจู่ๆเขาก็เดินจากออกไปเฉยๆได้ทิ้งให้สาวน้อยยืนสะอื้นอยู่ตรงนั้นเพียงลำพัง โชคยิ้มที่มุมปาก เมื่อนึกถึงเหตุการณ์นั้น ทุกช่วงชีวิตที่สำคัญ บังออนมักจะมาปรากฏกายให้เขาเห็นเสมอ ตอนที่เขาเรียนจบเกษตรในเมือง บังออนกับย่ามานี ได้หอบช่อดอกสเลเตสีขาวหอมฟุ้งแหวกฝูงชนเข้ามาหาใครก็พากันมอง เพราะดอกไม้ทั้งสวยและหอม หญิงสาวที่นำมันมาด้วย ก็สวยสะดุดตาเขาเองยังตะลึงมอง จนพ่อเอาข้อศอกกระทุ้งท้องเขาให้ ยินดีด้วยนะไอ้เสือ ย่ามานียิ้มชื่นก่อนที่จะพูดคำพูดนั้นออกมาจากใจ ส่วนบังออนได้ส่งช่อดอกไม้ให้ ไม่เอื้อนเอ่ยวาจาใดกับเขาแม้แต่น้อย มีเพียงหันไปพูดจาฝากย่าไว้ กับพ่อของเขา ลุงนับคะ ออนฝากย่าด้วยนะจ๊ะพากลับบ้านด้วยนะ อย่าไปลืมทิ้งไว้ที่ไหนล่ะ รุ่นนี้น่ะเป็นของสงวนหายาก ดูมันพูดเข้ารีบไปเถอะเดี๋ยวเข้าเรียนไม่ทัน พานจะไม่ได้สอบเอาเสียนะ คืนนี้ไม่ต้องให้ไอ้หนุ่มที่ไหนมาดูย่าแล้วนะย่ายังแข็งแรงไม่ต้องเป็นห่วง จะย่า ย่าหลาน ร่ำลากันเสร็จแล้ว บังออนก็ยกมือไหว้คำนับแล้วจึงกลับวิทยาลัย ปีเนี้ยบังออนมันเรียนจบแล้วใช่ไหมเนี่ย คำนับได้หันมาถามย่ามานี ย่ามานีส่ายหัว ยังไม่จบจะต้องเรียนต่ออีก2 ปีเอาปริญญาน่ะออนน่ะมันรักดีรักเรียนก็ปล่อยให้มันเรียนไป เนี่ยได้ทุนหรอกนะ ถ้าไม่ได้ก็คงหมดตัวเลยละ เงินที่พ่อแม่มันทิ้งไว้ก่อนตายอ่ะเหลือไม่กี่มากน้อยแล้ว ตัวมันเองก็ทำงานพิเศษช่วยด้วยนะ เฝ้าไข้อาทิตย์หนึ่งก็หลายพัน เห็นว่าจะเรียนต่อหมอด้วยไม่ใช่หรือไง ก็ว่างั้นแหละแต่คงทำงานสัก 4-5 ปีก่อน แล้วค่อยเรียน แล้วเองแหละไอ้เสือจะไปทำงานในเมืองเรียนต่อในกรุงหรือว่าไปเมืองนอกอย่างที่พ่อเองเคยไปน่ะ จากวันนั้นเป็นต้นมา โชคก็ไม่ได้ไปทำงานเมืองนอกเมืองนาอย่างพ่อ เขาเข้าไปสอบในกรุงเทพได้งานทางเหนือ ซึ่งอยู่ห่างไกลจากบ้านเกิดเมืองนอน หลังจากเข้ารับราชการ เขาก็กลับบ้านนับครั้งได้ ครั้งหนึ่งเขาได้พบกับย่ามานีซึ่งกลับมาจากในเมือง แหมกลับมาเยี่ยมพ่อได้สักทีนะไอ้เสือ ครับย่า แล้วเนี่ยย่าจะไปไหนล่ะ ย่ามานีได้เดินเข้ามากอดเขาก่อนที่จะตอบ ก็กลับบ้านนี่แหละย่าเองน่ะก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้านนักหรอกนะ ย้ายไปอยู่เป็นเพื่อนหมอออนที่ขอนแก่นโน่น นี่ก็ใกล้จะจบเต็มแก่แล้วนะ งานก็หนักเขาน่ะไม่มีใครย่าน่ะก็เลยต้องตามไปดูแลมันน่ะ บังออนไม่ได้ทำงานหลังจบพยาบาล เธอตัดสินใจเรียนต่อแพทย์ทันทีที่สอบชิงทุนการศึกษาได้ โชคได้ลืมบังออนไปเลย ไม่ได้ยินใครพูดเรื่องหญิงสาวคนนี้มานานแล้ว เสียงพูดคุยระหว่างย่ามานีกับพ่อของเขาเงียบลงไป โชคคิดว่า ย่ามานีคงกลับบ้านไปแล้ว สักพัก พ่อก็ร้องเรียกเขา อาบน้ำนานจังนะ เป็นอะไรหรือเปล่าล่ะโชคเอ้ย เดี๋ยวก็เสร็จแล้วพ่อ ออกมาแล้วกินข้าวซะ พ่อน่ะจะไปช่วยย่ามานีเขารื้อของใต้หลังคาหน่อย เห็นว่ามีน้ำรั่วลงมาน่ะ คงต้องซ่อมครั้งใหญ่แล้วล่ะ สังกะสีมันผุกร่อนเหลือเกิน ใช้งานนะไม่รู้กี่สิบปีแล้วเนี่ย พ่อของเขาได้พูดอะไรต่ออีกมาก แต่ออกแนวพูดบ่นกับตัวเองซะมากกว่า โชคได้กินข้าวที่พ่อเตรียมให้จนเสร็จ อิ่มแปร่ เขารู้สึกอารมณ์ดีผิดปกติ นึกอยากจะออกจากห้องทำอะไรต่อมีอะไรอีกเยอะแยะ โชคได้เปิดตู้เก็บของ หยิบขาเทียมทั้งสองข้างออกมาใส่ เขาทดลองเดิน วันนี้เขาทำได้คล่องแคล่วกว่าหลายวันที่ผ่านมา คงเป็นอย่างที่นักจิตบำบัดบอกกับเขา ทุกอย่างอยู่ที่ใจ หลังจากที่ล้างจานเรียบร้อย โชคก็เดินออกไปสูดอากาศนอกบ้าน ตะวันกำลังจะลับขอบฟ้าอีกไม่นาน ความมืดก็คงจะเข้าปกคลุม เขานึกไม่ออกว่าคืนนี้เป็นคืนเดือนหงายหรือไม่ เขาชอบนอนอยู่บนแคร่กลางลานบ้าน แล้วก็มองดวงจันทร์กลมโต สุกปลั่งนวลละออบนฟ้ากว้าง เขารักท้องฟ้าเหนือบ้านหลังน้อย ที่โอบกอดเขามาตั้งแต่เยาว์วัย แม้จะมีหลายช่วงปีที่ลืมเลือนมันไปแล้ว อย่างคนที่หมดรักตัดขาดจากใครบางคน โชคเอ้ยปีนี้จะกลับมาบ้านไหมลูก คำนับได้โทรศัพท์ไปถามลูกชาย แม่เองน่ะเขาอยากจะให้มาทำบุญใหญ่กันนะ เนี่ยบังออนมันก็ย้ายมาเป็นหมอในเมืองแล้ว ย่ามานีน่ะเขาถามหาลูกนะ ถ้าว่างๆก็กลับมาอยู่สักวันสองวันค่อยกลับไปทำงานสิ โชครับปากพ่อเขากลับไปทำบุญกับครอบครัว ได้พบทุกคนที่อยากจะพบ ย่ามานีดูแก่ชราภาพลงไปมาก บังออน เป็นหมอที่สวยสง่าเอาการ เวลาเดินไปไหนมาไหน ใครก็พากันแซวคุณหมอคนใหม่ หนุ่มๆที่เคยมาจีบก็พากันหลบหน้า เพราะว่าบารมีไม่ถึง แม้แต่เขาเองก็ยังไม่กล้าที่จะเริ่มบทสนทนา ชายหนุ่มไม่ได้ค้างคืน หลังเสร็จจากทำบุญตอนเพลแล้ว เขาอยู่คุยกับญาติผู้ใหญ่และเพื่อนๆจนเย็น แล้วจึงลากลับ และนั่น ก็คือการกลับไปเยี่ยมบ้านครั้งสุดท้ายก่อนที่จะกลับมาอยู่เป็นการถาวร และเป็นการได้เห็นแม่ เป็นครั้งสุดท้ายตอนที่ยังมีชีวิตอยู่เขาได้จำคำพูดก่อนจากของแม่ได้ดี กลับมาอยู่บ้านน่ะ กลับมาพัฒนาบ้านเราเถอะนะลูก ลองทำเรื่องย้ายดูสิ โชคยิ้มรับแต่ก็ไม่ได้รับปากแม่ ที่โน่นเขามีใครบางคนรออยู่ ใครคนนั้นกับเขา กำลังคิดจะทำอะไรบางอย่าง ที่เป็นเรื่องบาปมหันต์ โชคได้ทำงานที่ภาคเหนือ อีกเกือบ3 เดือน ก่อนที่เขาจะได้ข่าวว่าแม่ ป่วยเป็นมะเร็งลำไส้ระยะสุดท้ายเขาเดินเรื่องขอย้ายกลับบ้าน โดยที่อำไพพร แฟนสาวของเขาไม่เห็นด้วยเลย ไพไม่อยากไปอยู่บ้านโชคนะ ที่นั่นน่ะมันไกลบ้านไพไพจะอยู่ได้ยังไงไพไม่รู้จักใครเลยนะ อำไพพร ไม่ยอมพูดจาดีๆ จนโชคหงุดหงิด แต่เขาก็ยอมทนไม่บ่นอะไรตอบ เพราะว่ามันมีบางอย่างเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ ซึ่งเขาตัดสินใจ ให้อำไพพร ไปทำแท้ง เนื่องจากเขารู้แน่ว่า เขาคงไม่มีปัญญารับผิดชอบผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่คนตัวเปล่า เธอมีสามีอยู่แล้วแถมยังมีลูกอีก2 คน อำไพพรสัญญากับเขาว่า จะหย่ากับสามีเพราะว่าทนพฤติกรรมเจ้าชู้ประตูดินไม่ไหว แต่จนแล้วจนรอด เธอก็ยังคงทนอยู่กับสามี อย่างไม่มีแววจะตีจาก ตามที่ได้ให้คำมั่นกับเขาไว้ ไพ เดี๋ยวโชคนะจะกลับบ้านก่อนนะ โชคจะไปดูแม่แกหน่อยอ่ะ พ่อโทรศัพท์มาบอกว่าแม่อาการไม่ค่อยดีแล้ว อำไพพรได้ส่งเสียงแวดใส่ทันที อะไร จะลางานไปเลยหรือไง ไหนบอกว่างานยุ่งไงโชค ก็มันจำเป็นงานนะมันก็ซาซาลงไปแล้วเนี่ยก็ฝากงานไว้กับหัวหน้าแล้วนะ งั้นไพไปด้วย จะไปได้ยังไงแล้วผัวไพลูกไพล่ะ หายไปหลายวันพวกเขาจะไม่สงสัยเอาหรือไง หญิงสาวไม่ยอม แล้วก็ยืนยันว่าจะไปให้ได้ เธอกระชากกระเป๋าเสื้อผ้าจากมือเขาไปโยนใส่ท้ายรถ มาสิขึ้นรถเดี๋ยวไพขับไปเอง ตลอดทาง อำไพพรจะแวะโน่นแวะนี่ ทำธุระบ่อยๆจนโชคไม่พอใจ ไพ นี่ไพแกล้งโชคใช่ไหมเนี่ย ไพก็รู้นี่ว่าโชคจะรีบไปหาแม่ อำไพพรกรีดเสียงร้องเข้าใส่เขา จนโชครู้สึกแสบแก้วหู รีบนักใช่ไหมรีบนักก็ขึ้นมาไพเนี่ยจะรีบบึ่งให้ถึงสวรรค์เลย อำไพพร ขับรถเร็วมาก ปาดแซงรถคันอื่นจนหวุดหวิดจะเกิดอุบัติเหตุหลายครั้ง โชคได้แต่ส่ายหน้าระอาใจ ไม่อยากต่อว่าให้มากความ อำไพพรไม่ยั้งมือ เธอควบรถฝ่าสายฝนไปไม่ยอมหยุด พอเถอะไพหยุดเถอะ หญิงสาวตกใจเสียงชายหนุ่ม จนเหยียบเบรกกระทันหัน ถนนลื่นน้ำนอง รถได้ถลายเสียหลักไปชนกับราวเหล็กข้างทาง ก่อนที่มันจะถลายไปกระแทกกับเสาไฟฟ้าตรงเกาะกลางถนน แล้วก็กระเด้งกลับไปกระแทกหลักกิโลเมตรใกล้กับราวเหล็กจนประตูเปิดออกทั้งสองด้านโชคได้กระเด็นออกมานอกรถตัวกระแทกกับต้นไม้ใหญ่น้อยที่เรียงรายอยู่ฝั่งชายถนน สักพักบานประตูรถ ก็ได้หลุดออกตามมา ตัดฉับตรงหัวเข่าขาทั้งสองข้าง มันไม่ได้ตัดขาดออกจากร่างกาย มันห้อยรุ่งริ่ง กระดูกช่วงล่างขาของโชคแตกละเอียด เขาร้องด้วยความเจ็บปวดก่อนที่จะหมดสติ คนขับเงียบเสียงไป ตั้งแต่ตอนที่รถกระดอนไปชนเสาไฟฟ้าแล้ว ร่างทั้งร่างพุ่งทะลุกระจกหน้ารถออกมานอนกองอยู่กลางถนน ท้องแตกไส้ไหลออกมากองอยู่ข้างกาย อำไพพรตายคาที่ ครอบครัว รับกลับไปทำพิธีสวดพระอภิธรรม โชคได้มีสภาพกึ่งเป็นกึ่งตายนับตั้งแต่นั้น ขาสองข้างถูกตัดทิ้งไปแม้ว่าร่างกายจะยังคงใช้การได้เป็นส่วนใหญ่ แต่จิตใจ แทบไม่เหลือสภาพใครที่เห็น คิดว่าเขาตายไปแล้วทั้งนั้น ในคืนที่โชคกับแฟนสาวได้รับอุบัติเหตุจนถึงเลือดถึงเนื้อ แม่ของเขา ทนทุกข์กับโรคร้ายไม่ไหว จึงได้ลาจากโลกนี้ไป โดยที่ไม่ทันได้ลา โชคโทษตัวเองมาตลอด เป็นเพราะเขาไม่ยอมตัดสินใจเก็บลูกไว้ หนึ่งชีวิตที่ถูกฆ่ามันคือความผิดบาปที่ให้อภัยไม่ได้ เป็นเพราะเขา แม่จึงต้องรับกรรมจากไปก่อนกาลอันควร และเป็นเพราะเขา พ่อจึงต้องอยู่ในสภาพที่น่าสงสาร น่าเห็นใจเป็นที่สุด โชคได้มองดาวบนท้องฟ้า ดอกดวงระยิบระยับตา ถึงไม่เห็นจันทร์แต่ก็ได้เฝ้ามองดาวที่พราวพร่างเต็มฟ้าก็ยังดี พี่โชคย่าน่ะให้มาตามเข้าไปในบ้านจ้า นั่นเป็นครั้งแรกในรอบ10 ปี ที่บังออนพูดกับโชค เขาเผลอตัวสะดุ้งเตรียมดีดขึ้นนั่ง ครับ บังออนยิ้มหวานให้ แล้วก็เข้าไปประคองให้ลุกขึ้นเดิน ย่ามานีมองมาอย่างถูกใจ ส่วนคำนับก็ได้แต่อมยิ้ม คู่เนี้ยถ้ามันได้กันก็คงจะดีนะ ย่ามานีเอ่ยขึ้น คำนับไม่เห็นด้วย หญิงสาวหน้าตาดี การศึกษาสูงอนาคตไกล ไม่น่าจะมาจบอยู่ที่ลูกชายของตน มาแล้วค่ะย่าลุง โชคได้นั่งลงบนโซฟาตัวแรกที่อยู่ใกล้ประตูที่สุดเขาเริ่มรู้สึกปวดหัวเข่า บังออนรู้สึกจึงได้เอาน้ำร้อนมาประคบให้ อย่างไม่มีท่าทีรังเกียจแต่อย่างใด โชคไม่ได้คิดเข้าข้างตัวเอง ใครก็รู้ ว่าบังออนประกอบอาชีพอะไร เธอมีสัญชาตญาณของหมอ ซึ่งย่อมต้องห่วงใยต้องดูแลคนไข้ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม อีกเดี๋ยวคงดีขึ้นนะคะ ขาปลอมเนี่ยต้องหมั่นใส่เดินนะพี่โชค นานเข้าน่ะจะชิน แต่ถ้ามันไม่พอดีติดๆขัดๆน่ะ เวลาเดินจริงๆแล้วก็นะ พี่โชคอ่ะต้องไปปรึกษาหมอที่โรงพยาบาล จะได้วัดขนาดใหม่ แต่ยังไงซะก็ต้องหัดเดินนะจ๊ะ พอพูดเสร็จ บังออนตั้งท่าจะลุก ย่ามานีจึงพูดทัก อ้าวแล้วจะไปไหนกันล่ะน่ะ คืนนี้ไม่ต้องทำงานไม่ใช่หรือไง ออนจะไปดูจักราหน่อยจะย่า เขาถูกเลื่อยตัดนิ้วมือขาดไป3 นิ้วอ่ะ แล้วยังมีเฟื่องฟ้าอีก ขานั้นน่ะคลอดลูก3 วัน แล้วก็ยังบ่นเพลียๆอยู่เลย เดี๋ยวต้องไปดูเขาซะหน่อยย่า ย่าไม่ต้องเป็นห่วงนะ เดี๋ยวพวกเพื่อนที่ออกเวรดึกนะจะขับรถมาส่ง ออนไปก่อนนะจ๊ะลุง ไปนะพี่โชค โชคได้มองบังออนอย่างนึกเสียดาย เขาน่าจะเห็นคุณค่าของเธอมาตั้งนานแล้ว ไม่น่าไปหลงมัวเมากับเมียชาวบ้าน จนถลำลึกถึงขนาดมีลูกมีเต้า มีลูกที่ไม่มีโอกาสได้เห็น ทั้งยังตัดสินใจทำแท้งฆ่าลูกของเขาซะอีก โชคเอ้ย ชอบบังออนมันไหมล่ะ อยู่ๆย่ามานีก็ถามขึ้น เขาจะตอบอย่างไรดี ตอนนี้ เขาชอบบังออนมากอยู่ก็จริง แต่สำนึกด้านดีของเขา เขาไม่คิดเลยที่จะดึงผู้หญิงดีๆมีคุณค่า มาร่วมชีวิต ที่มีแต่จะตกต่ำลงทุกวันกับเขาหรอกนะ โธ่ ย่ามาถามอะไรกันแบบนี้ล่ะครับ เขินละสิไอ้เสือ เปล่าครับ ผมน่ะไม่คิดอะไรกับน้องเขานะ น้องมันก็คือน้อง ผมเคยเห็นออนเป็นน้องสาวยังไง เดี๋ยวนี้ก็ยังไม่เปลี่ยนครับย่า อ้าว เป็นอย่างนั้นไป ย่ามานีได้หันไปพูดกับคำนับแทน อย่างนี้ก็ลุ้นไม่ขึ้นสินะ คำนับได้ประคองลูก ค่อยๆเดิน หัดไว้นะ อีกหน่อยก็คล่อง ขับรถพาพ่อไปตลาดได้แล้ว เอาอย่างนั้นเลยเหรอพ่อ ก็เอาอย่างนั้นสิวะ คืนนี้ เป็นคืนแรกที่โชคหลับสนิท หลังจากอุบัติเหตุที่แทบดึงวิญญาณออกจากร่าง เขาขอบคุณพ่อ ที่ดูแลเขามาอย่างดีโดยไม่มีเงื่อนไข เขาขอบคุณแม่ ที่เลี้ยงดูเขาด้วยแรงกายแรงใจที่มี จนความรักเต็มเปี่ยมหัวใจ เขาขอบคุณย่ามานี ที่รักเขาเหมือนลูกหลานแท้ๆเขาขอบคุณบังออน ที่แอบรักเขาและเฝ้าดูเขามาตลอด มันสร้างความชุ่มชื่นหัวใจให้แก่เขาได้เป็นอย่างดี จนกระทั่งวันนี้ เขาเริ่มหลงรักผู้หญิงคนนี้เข้าอย่างจังเสียแล้ว และสุดท้าย เขาขอบคุณอำไพพร ที่สอนให้เขารู้จักชีวิตรักรู้จักความลุ่มหลง และรู้จักความสูญเสีย โชค ได้ตื่นเช้าขึ้นมา ด้วยหัวใจ ที่เปี่ยมสุขกว่าทุกวัน เช้าวันนี้ และเช้าทุกวัน เขาจะใส่บาตรทุกเช้า เว้นวันพระ ที่พ่อจะพาเขาไปทำบุญที่วัด เขากรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวร และอำไพพรกับลูก โชคได้นั่งระลึกถึงแม่นานเกือบครึ่งชั่วโมงต่อวัน เขากราบพ่อทุกวัน สิ่งเหล่านี้ มันทำให้เขาได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แม้ร่างกายจะไม่ครบ32และแม้ว่า เขาจะไม่สมรักกับแพทย์หญิงบังออนก็ตาม ค่ะจบแล้วนะคะคุณผู้ฟังและน้องๆคะ ค่ะน้องๆคะนิทานกฎแห่งกรรมในวันนี้นะคะ นอกจากผลกรรมของการผิดลูกเมียผู้อื่นแล้วนะคะ นิทานในวันนี้นะคะยังสอนให้ผู้ที่ท้อถอย มีกำลังใจลุกขึ้นสู้ต่อไปอีกด้วยนะคะ